เร็วไหนขอแม่หอมหน่อยขอแม่หอมหน่อยลูกสาวเร็วเร็ว หรรษาลุกมาเร็วเร็วลุกลุกมาลุกมาอึ๊บอึ๊บ <laughs> อ้าวนอนกันหมดเลยลูกสาวแม่ดูดิ เอาหรรษาลุกมาแล้วแล้วหรรษาขอดูหน้าหน่อยไหนใครชื่อหรรษา มาหาแม่หน่อยลูกอึ๊บอึ๊บเร็วเร็ว ทำตามพี่หมดเลยค่ะ พี่นอนก็นอนอ่ะมาลูกมาหาแม่ก่อนเร็ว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 อึ๊บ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 ขอหอมหน่อยเร็ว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 มาค่ะพอลุกก่อนลุกก่อนเร็วเร็วเร็วไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครลุกกับแม่เลย นี่มีป้าตื่นไปคนเดียวไปทำของเตรียมใส่บาตร อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะหาวกันใหญ่ อืม อืม อืมหรรษาลุกมาหรรษาอยู่ไหนมาเร็วเร็วหรรษามามาให้แม่หอมหน่อยเร็ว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  อ่ะเร็วหรรษาลุกอึ๊บอึ๊บ มาหรรษางงเอาลุกยังลุกได้ยัง วันนี้ไอ้ตัวเล็กไม่ลุกเว้ยนอนกระดิกห่างเว้ยอ่ะพาเพลินไปรอที่นอนหนู ไปรอที่เบาะให้แม่เก็บที่นอนก่อน ไปไปรอที่เบาะหนูก่อนแม่เก็บที่นอนก่อนเร็วคนเก่ง เร็วๆไปเดี๋ยวให้ขนมตอนเช้าไป ไปรอก่อน ไปเร็วไปรอที่นอนหนูแม่เก็บที่นอนก่อนเดี๋ยวให้ค่ะ เดี๋ยวให้ ไป Good morning Good morning อีกทีนึง Good morning อ่ะ Good morning อ้าวอะไรอ่ะตัวแซ่บนี่อ่ะไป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 รอไปรอไปรอเอาไหม ไม่ไม่ไปแม่ไปก่อนนะ อ้าวอ้าวไปกินข้าวเปล่า พาเพลินเร็วเอาตุ๊กตาไปเร็วเร็ว มา เอาไปไปหรรษา ไปไปไปเลยนะเปิดเปิดแล้วลงไปเลยนะอ่ะไป ไปลงไปเลยลงไปเลย ดูมันดูมัน ทำไงอ่ะทำยัง เออ ออกได้ยัง เอาไป ไปฉี่ก่อนมานี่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 อ่ะจับจับจับก่อนจับก่อนจับก่อน ไปป้าไปแล้ว มาหาพี่เพลินมาเร็วเร็วเร็ว มาหาพี่เพลินมาเร็วเร็วเร็ว มาหาแม่เร็วเร็ว ไปหาพี่เพลินนู่นเลยอ่ะพี่เพลินขี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพลินเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งไปหาพี่เพลินอีกนั่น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  ฉี่มาแล้วฉี่มาแล้ว เร็ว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  เอาชามมาให้แม่ไปเร็ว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 ชามไปให้แม่ก่อนเออไปเราเออ
แต่งตัวสวยๆอยู่บ้านนะคะทุกคน
เก่งมากสวยมากสวยมากเลยสวยมากเลยนี่หันเฉยเฉยเฉยเออเก่ง เก่งจังเลยเห็นหางน้องโผล่ด้วย น้องใส่คู่ไม่ได้นะไม่มีใครช่วยจับอ่ะเก่ง เอง สวยหวานเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดนะ ชุดเอ้ยชุดไปเก็บดอกไม้ชุดไปเก็บดอกไม้ เดี๋ยวจะไปเก็บดอกไม้ไหนดูสิ สวยจังเลย แม่ขอดูฝั่งนี้นะสวยสวยมาก สวยมาก สวยสวัสดีค่ะแม่ได้ปะคะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนคนสวย อืมสวัสดีค่ะอีกทีนึงอีกทีนึงอันนี้สวัสดีค่ะสวยมากคนงามเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เก่งจังเลย เก่งจังเลย สวยเก๋ อ่าโอเค โอเค โอเคครับ ตึงอ่ะน้องอยู่นี่
มืออาชีพนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เห็นไหมอ่ะสโลว์ช้าๆให้ดูเห็นไหมดูความแบบสตอเบอแหลของคุณจ่อยสีค่ะ
หรรษา หรรษา เร็วๆเออ เอาไปไหน อ่ะให้พี่เพลินไปไป เอาไปเก็บ อ่ะเอาไปเก็บพาเพลินไปเก็บ เอาไปเก็บนะ เก็บไหนดีอ่ะ เอาไปเก็บให้ป้าเอาไปเก็บให้ป้าเอาขวดไปให้ป้าเออแล้วมาเอารางวัลกับแม่ ไม่ต้องเรียก มาเอารางวัล เออ มา คอย คอยก่อน อ่ะ
เดี๋ยวไปเป่าขนให้หรรษากันค่ะ
ปีนขึ้นมาเลยอ่ะไปไปไปถอยสิถอยถอย
เดี๋ยวดูความจ่อยนะทุกคนเดินวนเวียนไปมาประมาณว่าทำไมไม่อาบให้เขาบ้าง คืองี้พาเพลินอะขนมันยาวมากแล้วก็หนามาก เวลาอาบให้เนี่ย ตอนอาบไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ตอนเป่ามันใช้เวลานานมาก สามสี่ ชั่วโมงเนาะ แม่โอก็เลยเอาสะดวกส่งสระว่ายน้ำเลยค่ะ ให้เขาอาบน้ำเป่าขนแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ พอเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาบ้านก็ค่อยทาเซรั่มให้ แล้วก็เช็คดูตามตัวว่ามีตุ่มแพ้อะไรไหม มีอะไรผิดที่ผิวหนังลูกเราไหม อันนั้นคือทำทีหลังเองค่ะ เอาล่ะ ส่วนคุณจิ๋วนี่ก็คุ้นเคยกับไดร์เป่าขนแล้วนะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นนางจ่อยไหม เดินไปมาเดี๋ยวมีตัดหน้ากล้องตรงนั้นตรงนี้ด้วยนะ ดูมันดิคะ คือจริงๆอะแม่หกก็เข้าใจแหละว่าอยากมีส่วนร่วมแหละ อยากรู้อยากเห็นว่าทำอะไร แล้วก็แบบเหมือนเรียกร้องความสนใจด้วยนิดนึงอะไรอย่างนี้ ส่วนจิ๋วนี่ก็นิ่งมากค่ะ แต่ว่าแม่โอเป่าให้อะต้องท่านี้นะ ถ้าสมมุติจับจับให้ขยับมาแล้วเหมือนกับว่าให้นอนบนตักแล้วเป่าหลังอะ อันเนี้ยไม่ยอมนะ พลิกไปพลิกมาค่ะ ก็เลยต้องนั่งท่าเนี้ยอย่างเดียวเลยให้เราเป่าอ่ะ ก็เก่ง เก่ง เก่ง จิ๋วเก่ง จิ๋วนี่ได้ ได้ผ่านไดมาสี่ครั้งละ ก็ถือว่าโอเคละ ไม่กลัวแบบแพนด้า ไม่กลัวจนแบบใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างแพนด้านี่คือกลัว กลัวไดเป่าขนมากๆ เอาละ ไปละค่ะ วันนี้ นี่ แล้วรีบ รีบมาเลย รีบมาเลย โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พี่แล้วนะน้อง เขาหนีออกหลังบ้านไปแล้ว ออกในครัว เอ้ย ในส้วมไปแล้ว นอนดูรอดีๆเลยค่ะเพลิน โน่นไปนอนรอกับน้องนู่นเลย ไปเลย แล้วเดี๋ยวแม่ให้ช่วยกันเก็บตุ๊กตาให้เรียบร้อยด้วยเนี่ย ไม่ต้องเลย เขาไม่ออกมาแล้ว นั่นน่ะ เก็บเลยตุ๊กตา ใครล้ม ใครล้มตุ๊กตา
โอ้โห
เก็บไปเลย
ใครทำ
ใครทำ
ช่วยกันทำใช่ไหมเนี่ย
ใครทำ
ช่วยกันทำใช่ไหมผมก่อนเหยียบตีนถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ดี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 คอยคอยคอยจิ๋วคอยจิ๋วคอยนะจิ๋วคอยก่อนให้พี่ก่อนนี่นี่อยู่มือนี้ เดี๋ยว พอเพลินพอแล้วนะ ให้จิ๋วจิ๋วนี่จิ๋วมือนี้ นี่ยังอยู่นี่ พอจบ จบ จบด้วย แล้วขอบคุณด้วยนะ มานั่งขอบคุณขอบคุณก่อน นั่งลง นั่งลงขอบคุณก่อน เนี่ยหนูว่า ขอบคุณก่อน หนูขอบคุณกินแล้ว หนูนั่งลง หนูนั่งลงขอบคุณก่อน เร็ว พาเพลินมึนเนี่ย
พาเพลินขอบคุณป้าหรือยัง
ขอบคุณก่อนเร็ว
น้องขอบคุณหลายรอบพาเพลินขอบคุณป้าหรือยัง
เร็วขอบคุณก่อน
แม่เห็นไหมน้องขอบคุณไม่รู้กี่รอบแล้วน่ะ พาเพลิน
เพลินดื้อ
พาเพลินดื้อเดี๋ยวนี้
เนี่ย
หรรษาช่วยป้าเก็บเลย
เนี่ยของใครไว้ข้างล่างสุดเลยนะ หกแล้ว อุ้ย พอนะไม่ต้องออกมาแล้วนะ เนี่ย ไม่ต้องออกมาแล้ว เก็บให้หมดแล้วเนี่ย เก็บหมดแล้ว เก็บให้หมดนี่นี่ด้วยนี่ นี่หรรษานี่ นี่มาเก็บด้วย นี่ อ้าวเก็บเก็บไปให้หมด เก็บไปให้หมดอ้าว เก็บไปให้หมดเลยเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยเก็บไปให้หมด
เออ อยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
เออ เก็บไปด้วย เดี๋ยวลูกหล่น
เนี่ยเก็บนอนลง เออเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเลยเนี่ยเก็บตุ๊กตาไว้นี้
โอเค เออ โอเค กู๊ดไนท์